ค่ะ
เมื่อวันก่อนที่มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในตึกข้างๆโรงเรียนเขาไม่พอใจที่โรงเรียนเสียงดังปรากฏว่าเอาปืนยาวจ่อออกมาจากหน้าต่าง
อืม
แล้วยิงจริงๆด้วยคุณผู้ชมครับซัดเข้าไปในโรงเรียนสิบแปดนัดงานนี้เจ้าที่คุมตัวไปแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดในการสืบสวนสอบสวนเจ้าตัวยอมเปิดปากรับสารภาพแล้ว ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวสอบกันเพิ่มเติมนะครับคดีนี้อุกอาจเหมือนกัน ภาพจากคลิปมือถือของคุณครูที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ตกใจเขาวิ่งจากชั้นล่างขึ้นไปชั้นสี่นะฮะแล้วถ่ายคลิปนี้ออกมาคือเห็นปลายกระบอกปืนไหมครับ เหมือนแง้มหน้าต่างแล้วก็สอดออกมาแล้วยิงต่อเนื่องอ่ะ ทีละสองนัดสามนัดแต่รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยสิบแปดนัด นักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนหมิงซิน ตำบลเขานิเวศอำเภอเมืองจังหวัดระนองวิ่งหนีตายกันโอลหม่านนะ ปรากฏว่างานนี้เจ้าหน้าที่ใช้กฎอัยการศึก ประกาศระบุเฉพาะพื้นที่เลยนะให้อำนาจเจ้าที่สูงสุดส่งกำลังทหารและก็ตำรวจเข้าไปปิดล้อมตึกสี่ชั้นต้องสงสัยหลังนี้ ตั้งอยู่ริมถนนเรืองราชนะครับบริเวณทางเข้าโรงเรียน แล้วก็จับตัวนายวุฒิพงษ์เฉลิมวุฒานนท์อายุสี่สิบสี่ปีผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ คุมตัวไปสอบปากคำเมื่อวานนี้ที่เรารายงานข่าวกันบอกว่าต้องออกประตูหลังอ่ะเพราะว่าประตูหน้าผู้ปกครองเต็มเลย
ใช่ อืม
กลัวจะถูกรุมประชาทัณฑ์เอานะฮะ แหล่งข่าวเปิดเผยบอกว่าตั้งแต่คืนเกิดเหตุ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนจนถึงเย็นวานนี้ ตอนแรกผู้ก่อเหตุยังไม่ยอมให้การอะไรกับพนักงานสอบสวนเลยนะครับ ตำรวจเลยบอกโอเคตำรวจถามไม่ตอบใช่ไหมส่งตัวผู้ก่อเหตุให้เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า กองกำลังเทพสตรีควบคุมตัวไว้ตามกฎอัยการศึกนะครับนี่บรรยากาศตอนคุมตัวไปนะฮะ ชาวบ้านโห่ด่าสาบแช่งลั่นเลย เจ้าที่ทหารนำตัวเข้าสู่กระบวนการซักถามครับจนกระทั่งค่ำที่ผ่านมา สารภาพแล้ว
ยังไง
สารภาพว่าลงมือก่อเหตุจริงแต่ว่าในส่วนของรายละเอียดการสารภาพเจ้าที่ไม่เปิดเผยนะฮะ
อืม ค่ะ
นี่รอบแรกให้ตำรวจเขาสอบไม่ยอมพูดอะไรเลยนะ
อืม
ตำรวจส่งต่อทหารครับ
ค่ะ
พูดแล้วนะฮะเออจากนั้นเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาครับตำรวจสภ.เมืองระนองแล้วก็ทหารกว่าสิบนายคุมตัวผู้ก่อเหตุไปค้นหาอาวุธปืนยาวอัดลมที่ใช้ก่อเหตุในอาคารพาณิชย์สี่ชั้นนี่แหละ ปรากฏว่าไปเจอปืนของกลางซ่อนอยู่ในห้องเก็บของใต้บันได เจ้าที่เนี่ยใช้ถุงดำรวบเอาปืนออกมานะครับนำไปส่งบันทึกแล้วก็ส่งให้เจ้าที่หน่วยพิสูจน์หลักฐานจังหวัดระนองเขาตรวจหา ดี เอ็น เอ เอาให้แน่น เบื้องต้นเจ้าที่ยึดปืนได้ทั้งหมดสี่กระบอกนะครับ ในอาคารเนี่ยฮะกระบอกแรกเป็นปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติขนาดเก้ามมกระบอกที่สองปืนสั้นลูกโม่ขนาดจุดสองสองปืนสะกระบอกที่สามเป็นปืนอัดลมยาว และกระบอกที่สี่เป็นปืนลูกกดนะครับขนาดจุดสองสองด้วย ไอ้ปืนลูกกดที่ว่านี้เจ้าที่บอกว่าเป็นของพ่อผู้ก่อเหตุ แล้วก็เดี๋ยวนำทุกกระบอกไปตรวจหาหัวกระสุนนะครับเทียบเคียงกับคดีต่างๆดำเนินคดีเพิ่มเติมแล้วก็จะมีการพิจารณาเพิกถอนใบอนุญาตครอบครองปืนทุกกระบอกด้วย เบื้องต้นพนักงานสอบสวนบอกว่ายังไม่มีการแจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอให้ทางเจ้าที่ทหารเขาคุมตัวตามกฎอัยการศึกและก็ส่งเข้าสู่กระบวนการซักถามจนแล้วเสร็จ ว่ากันไปทีละขั้นตอน แล้วก็อีกฝากฝั่งหนึ่งของตำรวจเขาก็รวบรวมพยานหลักฐานอยู่เอาให้แน่นนะครับงานนี้ รอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์มาประกอบสำนวนด้วยเพื่อให้สำดีเพื่อให้คดีมีความแน่นหนาแล้วก็รัดกุมมากที่สุดนะครับเจ้าที่กำลังทำงานแบบคู่ขนานเลย
ค่ะ
ทั้งตำรวจทั้งทหารครับ
อืม
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง